เคยสงสัยกันไหมครับว่า Microsoft Office เนี่ยมีให้ใช้ฟรีหรือเปล่า พวก Word Excel PowerPoint เนี่ยมีให้ใช้ฟรีจริงไหม แล้วแบบไหนที่ใช้ฟรีบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบครับผม ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้แหละคลิปวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยเนาะที่ทุกคนสงสัยกันว่าเอ้ย Microsoft Office เนี่ยที่เขาบอกว่ามันมีให้ใช้ฟรีนะ บางคนก็บอกว่ามันต้องเสียเงินนะ ซึ่งมันก็ถูกทั้งสองแบบเนาะมันมีทั้งใช้ฟรีแล้วก็มีทั้งเสียเงิน เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกในส่วนของที่ใช้ฟรีแล้วกันส่วนเสียเงินเนี่ยเดี๋ยวจะไปบอกท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่าทำยังไงได้บ้างให้มันคุ้มที่สุดนะครับผมหลักๆแล้วผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะเป็นส่วนที่ถูกต้องกับส่วนที่ไม่ถูกต้องนะครับผมส่วนที่ถูกต้องที่แนะนำจริงๆ มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีหลักๆแล้วกัน หลักๆที่แนะนำก็คือใช้ฟรีผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะใช้ฟรีผ่านเว็บเบราว์เซอร์ยังไง แต่มันจะใช้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าคนที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับผมที่จริงผมมีสอนในคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละไม่กี่คลิปที่ผ่านมานี่เองเป็นการสอนใช้งาน Microsoft Office แบบฟรีนะครับผมผ่านหน้าเว็บนะครับอ่าโอเคใช้ฟรีผ่านหน้าเว็บยังไงเราเข้า office ดอท คอม นะครับผมหรือว่าเข้า microsoft สามหกห้า ดอท คอม ก็ได้นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่อีเมลที่เราลงทะเบียนกับ Microsoft ไว้ ถ้าเป็นอีเมลของ Microsoft เช่น Outlook Hotmail เงี้ยไม่ต้องลงทะเบียนนะเพราะว่ามันมันเป็นเป็น Microsoft อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น Yahoo หรือว่า Gmail เนี่ยต้องไปลงทะเบียนกับ Microsoft ก่อนนะครับผมอย่างผมใช้เมลของ Microsoft อยู่แล้วนะครับผมนี่เป็น Hotmail นะครับผม ก็จะใช้ยืนยันสองขั้นตอนนะครับผมปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วลองย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้จะปลอดภัยกว่านะครับพอเข้าหน้าเว็บมาเนี่ยก็จะเป็นหน้า center หรือว่าหน้า portal ของตัว Microsoft นะครับผมที่สามารถใช้งานออนไลน์ได้ สังเกตว่ามุมขวามุมซ้ายมือเนี่ยจะมีจุด เก้า จุดนะผมลองเปิดมาดูก็จะมีพวกเห็นไหม Word Excel PowerPoint ให้ใช้ฟรีนะ เพราะผมจะลองเปิด Excel ขึ้นมานะครับอันนี้คือใช้ฟรีนะลงลึกรายละเอียดจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้นะครับผมจะลอง create อันนี้เหมือนมันบังคับให้ ล็อกอินเอาเราก็ล็อกอินไปนะครับเปิด Excel เปล่าๆขึ้นมานะครับผมคืองานทั้งหมดที่เราเซฟเนี่ยมันจะอยู่บน OneDrive นะครับผมถ้ายังไม่รู้จัก OneDrive อีกก็ต้องไปศึกษาในส่วนนี้นะครับผมว่ามันมีวิธีเก็บยังไงนะครับผมอ่ะซึ่งมันก็มี OneDrive อยู่บนหน้า Portal นี่แหละนะครับอ่ะอันนี้คือออนไลน์นะครับผมนี่หน้าเว็บมันก็จะอ่าหน้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะใช้งานคล้ายๆกันนะครับผมนี่เห็นไหมมีเมนูอะไรต่างๆเหมือนกัน แต่ว่า จะใช้งานได้ไม่เหมือนกับที่อยู่บนเครื่องเนาะอย่างบนเครื่องเนี่ย เนี่ยหน้าตามันจะแบบ มันจะดูครบกว่านะครับผมถ้าเป็นโปรแกรมนะครับผมมันจะดูครบครันกว่าเห็นไหมอย่างเงี้ยอันนี้คือ Microsoft ที่ผมใช้งานบนเครื่องเนาะอันนี้คือแบบเสียตังค์นะผมที่ผมใช้งานบนเครื่องจริงๆนะผมแบบเสียตังค์เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปว่าจะใช้งานยังไงนะครับผมอันนี้คือใช้ฟรีเนาะถ้าใครอยากลงลึกเจาะลึกเลยจริงๆว่าใช้งานผ่านเว็บยังไงเนี่ยก็ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะถ้าไม่ลืมนะครับผมแต่มันใช้ค่อนข้างยากกว่านะครับผมในส่วนของออนไลน์เนาะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็สามารถใช้งานได้อย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าวิธีการว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมว่าออนไลน์เนี่ยมันใช้งานยังไงถึงจะแบบส่งไฟล์ไปหาคนนู้นส่งไฟล์ไปหาคนนี้ได้ก็อันนี้ก็จะใช้ง่ายสำหรับผมคนอื่นอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของคลิปที่ผมจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับผมอันนี้คือใช้งานออนไลน์นะครับแบบที่ถูกต้องเนาะเห็นไหม OneDrive ของผมเนี่ยถ้าเป็นฟรีเนี่ยเขาจะให้แค่ห้าจิกนะครับแต่ผมสมัคร Microsoft สามหกห้า อยู่มันก็จะให้เพิ่มเป็น หนึ่งพันยี่สิบ จิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์นั่นเองนะครับโอเคแบบที่สองจะบอกว่าเป็นฟรีไหมมันก็ไม่เชิงเนาะก็องค์กรอ๋อไม่ใช่มหาลัยนะผมบางมหาลัยมีสิทธิ์ให้ใช้งานฟรีนะครับผมก็คืออีเมลเนี่ยสามารถเอาไปล็อกอินที่โปรแกรมได้เลยหรือว่าดาวน์โหลดเนี่ยสามารถกดติดตั้งผ่านหน้าเว็บเลยเข้ามา office ดอท คอม แล้วล็อกอินเมลมหาลัยนะครับก็สามารถติดตั้ง Office บนเครื่องได้นะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บก็เปิด Office ขึ้นมานะครับผมมันก็จะให้ล็อกอินอีเมลเพื่อ activate โปรแกรมเราก็ล็อกอินอีเมลของมหาลัยเข้าไปมันก็จะสามารถใช้งานได้ย้ำนะว่าเป็นแค่บางมหาลัยเท่านั้นนะบางมหาลัยก็จะให้ใช้ออนไลน์แบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมสามารถเลือกภาษาถ้ามีสิทธิ์ใช้งานอย่างเงี้ยสมัครสิทธิ์ใช้งาน Microsoft สามหกห้า ที่ผมสมัครอยู่เนี่ยก็จะสามารถเลือกภาษาติดตั้งได้เลือกเวอร์ชันติดตั้งได้เป็นออฟไลน์หรือเป็นออนไลน์ก็คือเวอร์ชัน Microsoft สามหกห้า ที่ผมใช้งานอยู่บนเครื่องแบบนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะนี่อีกแบบหนึ่งคือใช้ของบริษัทเราอันนี้ฟรีจริงๆนะของบริษัทเวลาเราไปสมัครใช่ไหมล่ะเขาก็จะให้คอมเรามาเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กใช่ไหมล่ะเขาก็จะมี Office มาให้เราใช้ Word Excel PowerPoint อยู่ที่จะเป็นเวอร์ชันไหนนะครับผมว่าใช้งานเวอร์ชันสองพันสิบหก สองพันสิบเก้า อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทเนาะแต่ละเวอร์ชันมันก็มีราคาที่มันต่างกันนะครับผมอันนี้คือใช้ของบริษัทก็จะแบบ เนี่ยใช้โปรแกรมได้แบบบนเครื่องแบบผมเลยอ่ะบางบริษัทอาจจะใช้ สองพันสิบหก หน้าตาก็อาจจะเก่านิดนึงบางบริษัทอาจจะใช้เวอร์ชัน อ่าสองพันสิบเก้า หน้าตาก็จะไม่ไม่ทันสมัยแบบนี้บางคนใช้บางบริษัทอาจจะใช้เวอร์ชันสามหกห้า Microsoft สามหกห้า ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยแบบนี้อัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับผมนี่เวอร์ชัน Microsoft สามหกห้า เนาะอ่านี่คือแบบที่ถูกต้องนะครับผมทั้งสามตัวนะครับก็คือใช้งานออนไลน์แบบบนเว็บเบราว์เซอร์ ใช้งานกับ โรงเรียนของเรามหาลัยของเรานะครับผมหรือว่าใช้งานกับองค์กรนั่นเองอันนี้ก็จะฟรีนะครับจะบอกว่าฟรีก็ไม่ได้เนาะใช้งานแบบกับองค์กรเนาะเพราะว่าบริษัทเป็นคนเสียตังค์มานะเราเป็นคนใช้ฟรีนะครับผม <laughs> ทีนี้มันมีแบบไม่ถูกต้องด้วยเนาะคือมันเป็นโปรแกรมแบบนี้แหละนะครับผมที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องนี่แหละนะครับผมจะไม่บอกว่าได้มาจากไหนนะครับผม ส่วนมากนะครับเขาจะเรียกวิธีการนี้ว่า crack นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องแหละบางทีมัน crack มาปุ๊บมันอาจจะใช้ได้แค่สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างนี้นะผมถ้า Microsoft ตรวจเจอก็จะตัดสิทธิ์ตรงนั้นไปเลยเวลาเราอัปเดต Windows ใช่ไหม Microsoft ก็จะไป track ว่าเอ้ยมีโปรแกรมที่ไม่มีลิขสิทธิ์ไหมอยู่ในเครื่องเราเขาก็จะไปดีด license ตัวนั้นออกทำให้เราใช้งานไม่ได้นะครับผม อาจจะใช้ได้แค่สามเดือนหกเดือนนะครับผมลองวิเคราะห์ดูนะว่าตัวเนี้ยมันจะมาจากไหนได้บ้างที่เราเคยใช้งานนะครับผม คือไม่มีไม่มีที่มาชัดเจนนะผมว่าโปรแกรมเนี้ยใช้งานได้ยังไงอย่างของผมเนี่ย Microsoft สามหกห้า เนาะเวลาเปิดสิทธิ์ใช้งานมันก็จะบอกเลยว่าสิทธิ์คือ Microsoft สามหกห้า นะครับผมถูก activate ด้วยอีเมลอีเมลนี้นะครับผมนี่อีเมลนี้นะครับผม Microsoft วิษณุอ่าแปดหนึ่งสองสาม Hotmail Microsoft สามหกห้าเนี่ยจะจะ activate ด้วยอีเมลนะครับอีเมลนี้มีสิทธิ์ใช้งานพอมาเอาพอเอามาล็อกอินที่โปรแกรมมันก็จะตรวจสอบว่าสิทธิ์ใช้งานมีก็จะให้สามารถใช้งานได้นะครับผมถ้าเราไม่รู้ที่มาอ่าของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบ crack ก็ได้เนาะแต่ถ้าใครรู้ที่มาว่าเออบางเวอร์ชันเนี่ยสองพันสิบเก้า สองพันสิบหกเนี่ยมันจะมีให้ใส่ key อยู่นะครับผมมีให้ใส่ key activate อ่ะเป็น key ประมาณสิบสามหลักหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะให้ใส่ key เราอาจจะมี key เปล่าๆที่ติดอยู่กับเครื่องเราหรือมีเป็นบัตรอะไรต่างๆที่มากับที่เรามีมาตั้งแต่แรกนะอันนี้คือมีที่มาชัดเจนนะครับผมว่ามาจากเราซื้อมาชัดเจนนะครับว่ามาจากไหนอันนี้คือแบบที่ไม่ถูกต้องนะครับโอเค ก็มาถึงตอนนี้แล้วก็ท้ายคลิปอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครอยากใช้งานตัว Microsoft นะผมที่เป็น Word Excel PowerPoint เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ Microsoft สามหกห้าเนี่ยนะครับสามารถทักมาสอบถามสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มด้านหน้าใต้คลิปมันจะมีกลุ่ม Facebook แล้วก็สามารถทักมาสอบถามที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปก็จะมี Contact บอกอยู่นะมันจะเป็นชุด Office แบบนี้แหละสามารถใช้ใช้ได้ทั้งบน Windows บน macOS บน ipad บน Android บน iOS นะครับผมคือ Activate ด้วยอีเมลของเรา มันจะเป็นเวอร์ชัน Microsoft สามหกห้า Family นะผมก็คือ เวอร์ชันของ Global นี่แหละ Microsoft สามหกห้า นี่แหละ สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ครบครันเหมือนกับรุ่น Global ทุกอย่างนะครับ โอเค ใครสนใจอยากใช้เวอร์ชันใหม่แบบผมเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย มี OneDrive ให้ด้วยหนึ่งเทราไบต์เนี่ยก็สามารถมาสอบถามกันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมใครใช้เวอร์ชันฟรี มีอะไรติดขัดยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ หรืออยากอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Microsoft สามหกห้า ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับ